สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เราจะเข้ามาติดตัวป้ายแผ่นคอมโพสิตนะครับตะกี้ก็ไลฟ์ตอนยกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะติดเสร็จละยา ดึงพลาสติกออกให้หน่อย ดึง bubble ลงให้หน่อย ตอนนี้ก็ทีมงานก็ติดใกล้เสร็จแล้วก็คือเชื่อมเหล็ก ล็อกด้านหลังเอาไว้ เวลาเราทำงานเนี่ย โครงชุดนี้เราจะมีเป็นขาเนี่ยอยู่ด้านหลังไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูหน้างานไว้แล้วว่าเราจะต้องทำขาเท่าไหร่ พอเรายกขึ้นไปปึ้งเราก็เอาขาเนี่ยสวมเข้ากับ ราวกันตกของเขาเลยนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ โทษที ประมาณนี้ เอาอะไรมาเช็ดสแตนเลสป้ามันเป็นคราบๆอะสแตนเลสด้านหน้านั่นน่ะเช็ดหน่อย นะครับ ก็ประมาณตัวหนังสือก็เป็นสแตนเลสทองนะครับ hairline นะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยก็สีก็ออกเทาๆก็เข้ากับตัวตึกดีนะครับ งานก็ไม่มีอะไรมากก็เน้นความแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ใช้แผ่นคอมโพสิต2แผ่น cnc เอานะครับ แล้วก็เชื่อมโครงเหล็กเอา นะครับ อยู่ด้านหลัง รับประกันตัวป้ายอยู่ทนนานแน่นอนครับ ตัวนี้ อยู่ยาวๆไปเลย 5 ปี 10 ปีอยู่ไปเลยครับแบบนี้ โอเค ลองดูนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ4 เมตร 72 คูณ 90 เซนนะครับ ขนาดตามนี้เลย ของเราใช้เวลาผลิตก็ประมาณ 12-14 วันนะครับ สแตนเลสก็ ลองดูกันดีๆนะครับ เผื่อว่าตอนนี้มันมีสแตนเลสของปลอมเข้ามาด้วย เพราะว่าสแตนเลสมันราคาค่อนข้างสูงนะครับ สแตนเลสตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีของปลอมเข้ามาก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าสแตนเลสราคามันแพง แล้วก็บางเจ้าก็จะมีซัพพลายเออร์เสนอเป็นราคาสแตนเลสเกรดถูกเกรดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ